สวัสดีครับวันนี้จากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็ เจอกันตอนเที่ยงๆนะครับแดดก็ร้อนนะครับตอนเย็นก็ฝนตกนะครับ <laughs> โอ้ หาเวลาที่จะมารีวิวนะครับน้อยนะครับนะเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันนะครับพอมาตอนวันนี้ก็แดดร้อนนะครับมีแดดอยู่สักชั่วโมงหนึ่งสักพักหนึ่งคลึ้มมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีต้นไม้มา รีวิวสักหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะ นะครับอ่ะ ไปดูนะครับไปดูเลยต้นแรกนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นแรกนะครับดอกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ใครมียังนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีจะสะสมไหมนะครับ ต้นนี้โขดใหญ่ๆทรงสูงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้หายแล้วนะครับ นี่ หายแล้วนะครับนี่หายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโขดนะครับ โขดอย่างนี้นะครับ โขดแบบนี้นะครับ ดูโขดเรียบร้อยนะครับ นี่ ทรงก็แบบนี้นะครับ ชึบ ต้นนี้300ครับ300 บาทนะครับส่งสูงๆนี่แหละครับค่าส่ง100 บาทนะครับ300 บาทค่าส่ง100 บาทนะครับส่วนตรงนี้นะครับตัวนี้แฟนซีนะครับแฟนซีมีกี่สีนะครับมีสีชมพูชมพูนี่ชมพูลายนะครับแล้วก็ Golden Dragon นะครับ Golden Dragon นี่ก็เหลืองนะครับ Golden Dragon ก็คือมังกรทองนะครับถ้าไม่ใช่ Golden Dragon ก็ Golden Cicada นะครับถ้าโชคดีก็ได้ Golden Cicada ไปนะครับแต่ผมว่าผมนั่งสีสวยแน่นอนนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็มีสีม่วงนะครับ มี1 2 3น่าจะเป็น3สีนะครับต้นนี้นะครับ3สีโขดสวยไหมนี่ดูโขดนะครับ โขดก็อยู่ในกระถาง11 นิ้วนะครับเนี่ยนะครับโขดก็สวยอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับต้องถ่ายกว้างหน่อย อย่างนี้นะครับโอเคนะครับต้นนี้แฟนซีนะครับแฟนซีต้นนี้500 บาทนะครับ500 บาทค่าส่งอยู่ที่100 บาทนะครับ ค่าส่งอยู่ที่100 บาทนะครับมาดูไม้เป็นชุดบ้างนะครับ <laughs> ไม้เป็นชุดมาคู่ที่1นะครับคู่ที่1เอาละคราวนี้คืนกำไรให้ลูกค้านะครับโขดใหญ่ๆนะครับโขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโขดใหญ่ๆไม้พุ่มดอกสีแดงอันนี้ดอกสีน่าจะเป็นโอรสแม่ก็ ลายๆนะครับลายขาวขาวแดงนะครับนะฮะ คู่ที่1นี่300 บาทนะครับ300 บาทค่าส่งอยู่ที่80 บาทนะถอนส่งนะ80 บาทนะครับ คู่ที่1ก็คือคู่นี้นะครับนี่หมุนให้ดูก่อนนะครับโขดใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับ นะน่าจะเห็นนะครับ ฟืบฟืบนะครับคู่ที่1นะครับ นี่คู่ที่1นะครับ นี่ ทุกอย่างมีการรับประกันนะครับถ้าโขดเน่านะครับผมรับประกันนะครับผมส่ง ผมยินดีเคลมแล้วก็ยินดีคืนเงินให้นะครับถ้าโขดเน่านะครับแต่ถ้ายอดเน่านิดๆหน่อยๆเนี่ยท่านพอจะแก้ไขได้ตัดทิ้งนะครับ นะพอยอดที่จริงอ่ะ ไม้เนี่ยมันต้อง มันต้องตัดใบทิ้งนะครับ ตัดใบทิ้งแล้วก็นะครับ แล้วก็ส่งนะครับ ที่จริงนะต้องทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้คู่ที่2นะครับ คู่ที่2นี่มาโขดสวยนะ คู่ที่2นี่โขดสวยนะครับ นี่นะครับหมุนให้ดูก่อนนะครับ คู่ที่2นี่ดูโขดนะ ยอดเนี่ยน่าจะเป็นดอกสีขาวนะครับ เป็นพุ่มแล้วนะครับ อันนี้สีแดงนะครับ ดอกสีแดงนะครับ อันนี้คู่ที่2นะครับ นี่ดอกสีแดงนะครับ โขดเขาก็จะอย่างนี้นะครับ คู่ที่2นี่ก็300 บาทนะครับ ค่าส่ง80 บาท แล้วคราวนี้ หมดยัง คราวนี้มาดูต้นที่1ต้น2ต้น3นะครับ อันนั้นเป็นคู่นะครับ คราวนี้ขายเป็นต้นนะครับ เป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นแบบไหนอะ ต้นละ180นะครับ มันจะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ครับต้น180 บาทนะครับ นี่ อันนี้ดอกน่าจะเป็นสี อ๋อ อันนี้คือ รู้ละ แดงใบเล่นะครับ ดอกแดงแดงออกชมพูนะ ดอกกีบซ้อนสวยนะครับ พวกจำพวกดอกหอมนะครับเนี่ย180นะครับ ต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับ ต้นที่2นี่ ชมพูลายนะครับ ชมพูลายนะครับ ปุ่นพุ่มดูพุ่มใหญ่นะครับ พุ่มใหญ่นะครับโอ้ยใหญ่มากนะครับ นี่ต้นที่2นะ180นะครับ ดูโขดนะ ให้ดูพุ่มแล้วก็ดูโขดนะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ ผมมองไม่ค่อยชัดเนี่ยตอนนี้ นะครับ อันนี้ต้นที่2มาต้นที่3นะครับ มี3ต้นมี3ต้นนะครับ ต้นที่3นี่ก็น่าจะเป็นเหลืองนะครับ นะ เหลืองดูพุ่มก่อนนะครับ นี่ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อ้าวเหลืองนะครับก็ดูโขดนะครับ ต้นที่3นี่โขดจะเอี้ยวหน่อยนะครับ180 บาทนะครับ180 บาท นะครับ ต้นที่3นี่180 บาทนะโขดก็จะเอี้ยวหน่อยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ครับต้นที่3ผ่านไปคราวนี้ มา เป็นคู่นะครับ ขายคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ นะครับ คู่ที่1นะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ แดงกุหลาบนะครับ แดงกุหลาบขอบดำนะครับคล้าย Black Red นะแต่ Black Red นี่จะดำกว่านะครับ นี่ ถ้า Black Red นี่จะดำกว่านะครับ มันก็คล้าย Black Red แต่กึ่ง Black Red นะครับนะฮะแต่นี่ออกกุหลาบนะครับ ไม่เห็นกรวยเลยนะครับ กรวยไม่เห็นอันนี้ขาวคอตกซะแล้วนะครับ อันนี้ดอกขาวนะครับ มันบานหลายวันแล้วเด็ดทิ้งนะครับให้ดูอันนี้คือดอกขาวนะครับ ดอกขาวคู่นี้600 บาท600 บาทยังไม่พอนะครับ ค่าส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีอีกอ้าว นะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับ ใครทันก็ทันนะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับ โอเคนะครับ นี่ คู่ที่1ผ่านไปนะครับ มาคู่ที่2นะครับ มาดูคู่ที่2นะครับ คู่ที่2นะครับ คู่ที่2นี่ก็ ไม่บานนะครับต้นนี้ไม่บานนะครับ ดอกยังไม่บานนะครับ อันนี้แหละที่ไม่บานนี่แหละผมเลยนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้าเลยนะครับ600 บาท ส่งฟรีเหมือนกันนะครับอ้าวนะครับ ก็ตกต้นละ300 บาทนะค่าส่งฟรีนะครับ นี่ดอกสีขาวนะครับ สีขาว เอ้ยสีเหลืองนะครับ สีเหลืองพูดผิด นะต้นนี้สีเหลืองนะครับ เหลืองกระแดงนะครับอันนั้นขาวกระแดงนะครับ อันนี้เหลืองกระแดงนะครับ นี่ นะครับ เป็นพุ่มแล้วนะครับ กระถาง 11 นิ้วเหมือนกันนะครับ600 บาทส่งฟรีนะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ มีชุด 1 ชุด2ไอเป็นคู่นะครับ600 บาทส่งฟรี มีคู่ที่ 1 คู่ที่2นะครับ นะฮะคู่มีคู่ดอกบานกับคู่ดอกไม่บานนะ เวลาจะบอกผมอ่ะโทรมานะครับ คู่ดอกบานกับคู่ดอกไม่บานนะครับนะฮะ600 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ก็จะมี ดอกสีชมพูนะครับ ต้นละ300 บาท ค่าส่ง100 บาทนะครับ แล้วก็ เนี่ย300 บาท ค่าส่ง100 บาท แล้วก็แฟนซีนะครับแฟนซีนี้ก็500 บาทนะครับ ค่าส่งก็100 บาทนะครับ แล้วก็มีคู่ที่1นะครับ อันนี้คู่เล็กนะครับ คู่เล็กต้นละ คู่เล็กเนี่ย มันก็ไม่เล็กนะครับ เนี่ยตกต้นละเนี่ยรากสวยๆนะครับ ดูนะครับ คู่ละ300นะครับ คู่ละ300ค่าส่งนี่80 บาทนะครับ เนี่ยคู่1คู่2นะครับ แล้วก็จะมีต้นที่ ต้นที่1ต้น2ต้น3นะครับ เนี่ยต้นละ180 บาทนะครับ เนี่ย ต้นละ180 บาทจะมีอยู่3ต้นนะครับ เคลียร์นะครับ ก็จะมี ดอกสีชมพูนะครับ ต้นละ300 บาทนะครับ ต้นนู้นนะครับ แล้วก็แฟนซี500 บาท แล้วก็คู่ที่1นี่300 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ คู่ที่1นี่300 บาทนะครับ คู่ที่2 300 บาทนะครับ แล้วก็ต้นละ180ต้นที่1นะครับ ดอก อะไรนะ แดงเบเล่นะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็น ชมพูหรืออะไรเนี่ยเด็ดมาก่อน ผมจำไม่ได้แล้วครับเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้วกัน <laughs> นะครับ น่าจะเป็นพวกออกชมพูนะโทนลายๆนะครับเนี่ยนะครับ ต้นที่2ก็180นะครับ ต้นที่3นี่น่าจะเป็นเหลืองนะครับ เหลือง นะ ผมพูดผิดไหมเนี่ย น่าจะเป็นเหลืองไม่เหลืองก็ขาวนะครับ180นะครับ แล้วก็มีคู่ดอกไม้บานนะครับ คู่ดอกไม้บานกระถาง11 นิ้วนะครับ แดงกับเหลืองนะครับ600 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มีคู่ดอกบานนะครับ คู่ดอกบาน <laughs> แดงกุหลาบนะครับ แดงกุหลาบแดงกุหลาบ Black Red เนี่ยนะครับคล้ายๆกับ Black Red เนี่ยนะครับ คู่นี้นะครับ คู่ดอกบานนะครับ600 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ ขาวแดงเอ้ยขาวแดงนะครับ แดงขาวนะครับ แล้วก็ขาวเหลืองนะครับ เหลืองขาวอ้าวโอเคนะครับ มีประมาณนี้นะครับ แล้วใครจะเอาต้นนี้นะครับ ก็ขายนะครับ180เหมือนกันนะครับ นี่ ต้นนี้นะชัดไหมเอ่ยจึ๊บจึ๊บ ต้นนี้ดอกกลีบพับนะครับคล้ายกุหลาบนะครับอมชมพูนะครับ180เหมือนกันนะครับค่าส่งก็อยู่ที่80 บาทนะครับ ถ้าส่งแท็กกระถางได้จะส่งทั้งกระถางให้นะครับโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะจากช่อง Bakh Thong channel กราบขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ